เสียงแคน คือมรดกทางวัฒนธรรม ของคนที่ราบสูงสองฝั่งโขง ที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น หนึ่งในหมอแคนตำนานที่ยังมีลมหายใจที่ให้ความบันเทิงศิลปะการแสดงมีลูกศิษย์จำนวนมากคนหนึ่งในประเทศไทย แล้วเขาได้อะไรจากการเป็นครู ผู้สอนวิชาแคน ผมจะพาคุณไปพูดคุยกับครูแคนสมบัติชิมล่า ผู้ที่ยังหาคู่แข่งล้มเสียงแคนชายตาบอดคนนี้ยังไม่เจอ บ่ทันได้เคยมีผู้ใดมายกย่องมาจับเจ้าเชิดชูเจ้า
บ่มีบ่มีครับ
ทั้งที่เจ้านี่สามารถที่สิสร้างความยิ่งใหญ่สร้างศิลปะทั้งดนตรีของลูกอีสานของประเทศไทยให้คนทั้งโลกได้ฮู้จัก
ครับ
เป็นหยังคนบ่ฮู้จักเจ้าเพราะหยัง
ได้เป่าแคนหนึ่งคนก็นิยมสมพรสองก็คือมีคนมาฝึกนำพ่อหลายสามก็คล้ายๆว่าเป็นคนที่แบบว่าเขาเจ้าบ่รังเกียจพ่อว่าพิการตานี่ล่ะพ่อก็เลยภูมิใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการคนเบิกทางพามาคุยกับอาจารย์สมบัติ นามสกุลผมเติมแต่งให้ก็คือสมบัติของประเทศไทยครับแต่ถ้าจริงๆแล้วก็คือสมบัติฉิมราชสวัสดีครับพ่อสมบัติครับ
โอ้สวัสดีงามๆครับแบบหมอลำงูครับ
ครับอาจารย์สมบัติฉิมราเป่าแคนมาจากปีละครับตั้งเป็นหมอแคนมานี่
<laughs> เริ่มฝึกแคนมาตั้งแต่อายุพ่อ6 ขวบครับนะครับ
ผู้ใดเป็นคนฝึกให้
อันคุณพ่อปวงสิมหลาเป็นคน ฝึกให้ครับ
ต้นตระกูลของพ่อสมบัติก็คือศิลปิน
ครับผมครับผมครับผม
บ่ได้ว่าเป็นศิลปินรุ่นพ่อสมบัติ
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็คือศิลปิน
ครับ
ที่สืบทอดต่อแนวกันมา
ไอ้จังแคนอีสานเนี่ยมันเป็นอย่างไรตรงไหนอยากให้คนได้รู้จักครับเป็นร้อยคนเป็นพันคนเป็นหมื่นคนได้กันบ่ตรงๆที่ เขาเจ้ามาหัดนำพ่อเนี่ยครับผม
ถึงขนาดมีลูกศิษย์เป็นหมื่นเป็นพันคน
ครับ
สภาพร่างกาย
ครับ
สภาพชีวิต ตอนนี้มันคือจัง บ่ได้ เป็นคือจังอาจารย์ที่ยิ่งใหญ่เป็นคือจัง บรมครูที่ยิ่งใหญ่คือจังปล่อยให้อยู่กลางทงกลางทาจังสิ
พอจะสิไปหาผู้ใดมาช่วยเหลือพ่อครับนี่ก็ได้ครับผม
ก็คือคนที่เป็นปูชนียบุคคลเป็นบรมครูเรื่องการเป่าแคน
ครับ ครับ
ระดับประเทศบ่มีผมว่าบ่มีผู้ใดเป่าแคนเหนือก็เจ้าได้
ขอบคุณหลายๆลูก
บัดนี้
ครับ
คืออยู่ในสภาพนี้
อันนี้จักพ่อสิว่าจั่งใดครับพ่ออยากอยู่ในสภาพอื่นอยู่แต่มันคล้ายๆว่าบ่มีผู้มาดึงพ่อไปแหมครับผม
ว่าอดีตที่เคยเดินทางในเส้นทางของหมอแคนที่ยิ่งใหญ่และมีความประทับใจนี่แม่นหยังไปใส
ตอนแรกเนาะพอสิว่าให้ฟังเนาะ คำว่าประทับใจนี่มรดกอีสานตอนนั้นครับผมพอเลยไปประกวดแค้นอยู่หั่นแหละแต่ก็พอกับว่าสงสัยว่าบ่ที่ได้ที่หนึ่งดอกคือผู้เฒ่าอยู่บ้านผลักดันให้ไปประกวดลองเบิ่งมานะครับผมเนี่ยวันนี้พอเลยไปประกวดหมอแคน ที่พิการสายตาพ่อนี่มีอยู่ประมาณ60คนหมอแคนตาดีมีอยู่ประมาณ50คนครับมรดกอีสานสารคามพ่อก็ได้ที่หนึ่งเนาะได้ที่หนึ่งแล้ววันนี้ข้าเจ้าก็เลยส่งเสริมพ่อแบบว่าให้เงินรางวัลที่หนึ่งบ่หลายได้ลูกได้เก็บ 8,000 บาทตั้งแต่ก่อนครับพ่อก็เลยไปประกวดหลังจากไปประกวดปุ๊บ พ่อก็เลยไปออกโทรทัศน์ออกช่องหันช่องนี้แน่ครับแบบว่าไรพ่อก็เลยไปประจำอยู่วงเนี่ยวงฟองน้ำนี่แหละของอาจารย์บูเจตตันนี่แหละครับเนี่ย
โชว์ได้ไปโชว์ผลงานอยู่ไสแหน่
หนึ่ง ประเทศฝรั่งเศสไปอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผม
โอ้ฝรั่งเขามักบ่
ก็มักอยู่เด้ครับมักเสียงแคนอยู่ตบมือสวดๆหมดแหละครับฝรั่งครับ
มื้อนั้นเป่าแคนให้ฝรั่งฟังนี่เป็นลายใด
ฝรั่งมักลายสั้นๆเนาะเป็นไว้แบบนี้ครับลายใหญ่ๆนี่แหละ
ครับ
นี่แหละตบมือสวดเลยลูกครับแบบนี้แหละ
แล้วปัตตานีความภูมิใจที่สองไปไสอีก
เนี่ยไปประเทศญี่ปุ่นครับผม
ญี่ปุ่นก็ไป
ไปลูกไปอยู่ครับผม
เราเห็นเราบ่ญี่ปุ่นเป็นจังได
ไปเหยียบซื่อลูก
ไปเหยียบซื่อๆไปฟังเสียงซื่อๆ
ไปฟังเสียงซื่อครับผม ครับผมครับผม
สัมผัสได้
สัมผัสอากาศหนาวในล่ะ
ความประทับใจที่สาม
คือพอไปเป่าใส่วงซิมโฟนีครับผมบ่มีแค้นเขาได้ในวงนี้ครับผมนี่พอประทับใจได้เนี่ยพอก็ลองเป่าคล้ายๆว่าเป่าแบบคล้ายๆคือจัง เป่าแบบเป่าแค้นคล้ายๆว่าโน้ตสากลได้หนึ่งไปว่ามันเป็นแบบเพลงของเพลงหนังสือของฝรั่งเนี่ยนะครับเป็นกีตาร์นะครับนี่แหละ
สมมุติเขาเล่นออร์เคสตราขึ้นมา
ครับ
เมื่อนั่นพอสมบัติเป่าจังหวะใดใส่เอา
เทียบเสียง
เทียบเสียง
นี่เด้เนี่ยขันไว้นึงมันนี่เขาวงมาได้เด้ วันนี้เขาประทับใจเขาเรียนตอนนี้เนาะเขาเรียนนะ นี่แหละแบบนี้แหละลูกกันนี่เลย
เจ้าสิไปทางไหนขอไปน้ำเจ้าได้หมด
คือเขาสิเรียนแบบนี้เขาเรียนนะ นี่แหละลูกนี่แหละพ่อก็เลยเห็นดัดแปลงเสียงแคนไปน้ำเขาเลยครับนี่ครับผม ครับผมครับผม
อันนี้ถือว่า ภูมิใจในตัวตนของเจ้าของว่าในอัจฉริยะของเจ้าของว่าสามารถเฮ็ดได้เหนือคนตาดีที่เขาเฮ็ดได้
ก็ภูมิใจอยู่ลูก
แต่จุดมุ่งหมายของสมบัติชิมลามื้อนี้คืออีหยังครับ
คือพอเว้าตรงๆเนาะ พออยากเป็นนักสอนที่มีคุณค่าลูกครับ
บ่ทันได้เคยมีผู้ใดมายกย่องมาจับเจ้าเชิดชูเจ้า
บ่มี
อนาคตของตัวเองก็คืออยากสร้างสถาบัน
ครับ
เพื่อที่จะให้คนได้รับรู้ว่า
ครับ
นี่คือสมบัติของประเทศไทย
ครับแม่นครับแม่นครับแม่นครับอยากสอนให้ผู้นั้นผู้นี้ไปเรื่อยลูกสอนไปเรื่อยครับครับสอนไปเรื่อยแบบว่าคำว่าสอนคือว่าอยากเอาวิชานี่ออกไปให้คนรุ่นหลังหรือหลานเหลนหลนกระซังอยากให้หัดไว้นะครับครับ
อยากเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เข้ามาเรียนรู้ในศิลปะเสียงแคนจั่งใด
คำว่าอยากให้มาเรียนรู้ก็คืออยากให้มาอนุรักษ์ไล่แค้นไว้พะนะลูกไล่แค้น ไล่แค้นเลยนี่มันสิเสื่อมเสียอยากให้มาหัดเป่าไว้
ควรอนุรักษ์ไว้คือลายแคนเสียงใด
อนุรักษ์ไว้ก็คือไล่แค้นไล่ใหญ่นี่ลูก ไล่ใหญ่กับไล่สุดแน่นเนี่ยอนุรักษ์ไว้ครับผม คือว่า
ทุกคนก็เป่าได้บ่
ได้เบิดครับผมได้เบิด
ผมขอเชิดชูยกย่องอาจารย์สมบัติฉิมราครับที่เป็นสมบัติของประเทศไทยสมบัติของคนอีสาน
สาธุ แม่น
ที่สิให้คนอีสานเนี่ยได้จดจำเสียงแคนขออนุรักษ์เสียงแคนเสียงนี้ไว้แน่
แม่นอีหลี
อาจารย์สมบัติ
ครับ ครับ
ขอ หนึ่งลายแคน
ครับ นี่ไล่เดิมครับผมครับผม
โอ้มีบุญได้ฟังครับ นี่แหละครับเป็นลายแคนที่เราต้องเชื่อว่า ตามองไม่เห็น
ครับ
หูได้ยินสมองคิดได้
ครับ ครับ
ส่วนลึกๆของหัวใจ
ครับ
ก็อยากที่จะอนุรักษ์ไว้ด้วยตัวเอง
ครับครับ
วันนี้เขาอนุรักษ์ตัวเองเขาเชื่อมั่นในตัวเองในสิ่งที่เขาทำว่านี่คือมรดกของคนทั้งโลก
ครับ
แล้วคนทั้งโลก จะยกย่อง เหมือนกับที่เขามอบสิ่งดีๆไว้ให้กับ อนุชนคนรุ่นหลังได้เห็นได้ฟังหรือไม่
ครับ
วันนี้ครับผมขอยกย่องผู้ชายคนนี้ครับผู้ชายที่ไม่มีวันท้อแท้ผู้ชายที่คิดว่าตัวเองตาบอดแต่ในหัวใจไม่เคยบอดมืดมิด
ครับ ครับ
ขอขอบคุณครับอาจารย์สมบัติชิมร่าที่มาให้ความรู้ ใน ความเป็น
ครับ
อัจฉริยะของเสียงแคนของคนอีสานครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ